ก็สวัสดีคนดูที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ผมมากับ skin ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมนะก็ แหม่เป็นไง ดูหน้าตาของชุดเดี๋ยวปรับกราฟิกให้แป๊บนึง นี่เฮ้ยไม่ธรรมดาเป็นไงคนดูนี่มัน skin ชุดพรางนะครับนี่ ก็จะตัวแพ็คตัวนี้นะครับก็มากับ skin ปืนนะครับ Mosin แล้วก็มีถุงมือนะครับแล้วก็เป็นชุดนะครับเดี๋ยวพาไปดูชุดก่อนนะครับชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะอันนี้ยังไม่ใส่ก่อนนะถ้าเกิดว่าใส่จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ใส่ถุงมือนะครับถุงมือจะเป็นแบบนี้นะฮะ แหมวันนี้ก็คอนเทนต์ของเรานะครับผมก็จะพาทุกคนไปลง Night กับเซิร์ฟ <coughs> เซิร์ฟไทยกันบ้างดีกว่านะครับแต่ผมจะไปกับแชทโลกนะทุกคนผมจะลองกดไปแบบเหมือนเซิร์ฟจีนนะที่เราหา เขาเรียกว่าอะไรนะหาทีมในในเซิร์ฟจีนนะครับแบบนั้นเลยผมจะทำแบบนั้นเลยสำหรับใครที่อยากได้ตู้ skin นี้นะครับที่เหมาตู้ก็ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะแล้วก็มีเซฟสี่ช่องแล้วก็หกช่องนะครับราคาเซฟสี่ช่องเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับส่วนหกช่องเนี่ยสองร้อยสามสิบบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะก็ อย่าเพิ่งเล่นกันเด้อเซิร์ฟจีนอะเล่นไปแล้วแหละแต่ไม่รอดแค่นั้นเอง เอาผมลืมปรับกราฟิกลงทุกคน มองไม่ได้แล้วดิปวดตาตาแห้ง ก็มีอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะใส่เล่นไหมนะแต่มีแน่ๆ เพื่อนบอกขวามีเหรอ เบอร์หนึ่งบอกขวามีนะครับ โอ้ผมยิงไม่โดนเลยเดี๋ยวผม เลิกเล่นเฮดโฟแล้วแล้วกันนะครับทุกคน เจอแล้วคนอ่ะอยู่ข้างกำแพง นี่ครับ ยิงไม่ได้ อ้าว วิ่งมาเช็คงี้ก็ตายดิทำไมโผล่อย่างเงี้ยเพื่อนเซิร์ฟบ้านเขากับบ้านเรานี่ต่างกันจริงนะทุกคนเนาะเซิร์ฟจีนนี่คือแบบไม่มีนะอย่างงี้ มีแต่เฟี้ยวๆตึงๆทั้งนั้นเลย อืมเจอ ตายเดี๋ยวผมเปลี่ยน main ปืนมาเป็น เอ็ม เค แล้วกันนะทุกคนเพราะว่า เอช โฟร์ ผมเซิร์ฟจีนเราไม่มีตังค์ซื้อเล่นด้วย เอช โฟร์ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไอเซิร์ฟเราอะเรามีตังค์ซื้อเล่นอยู่แล้วไงคือไปเซิร์ฟจีนมันต้องเล่น เอ็ม เค เนาะทุกคนเพราะมันชัวร์กว่าแล้วมันก็ตายไวกว่าด้วย เอช โฟร์ มันต้องยิงแต่หัวแล้วแบบบางทีมันไอ้นี่ไงบางทีมันเขาเรียกว่าไงมันไม่คุ้มค่ากระสุนแล้วกันอืม อึ้งดิเฮียโอ้ยไหนมาทำไมเวลานี้ สี่โมงเย็น ก็ตกว่ะคนดู อุ้ยชั้นสอง ตาย โอ้โห มันไม่เร้าใจเหมือนเซิร์ฟจีนเลยว่ะคนดู เซิร์ฟไทยอ่ะ ไนท์ไม่เจอไม่พอเพื่อนกูใส่ไนท์เล่นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะไม่อ่ะ ผมถอดทิ้งเลย มันชิลไปหมดเลยอะ เซิร์ฟเนี้ย บั๊กด้วยแอนิเมชันแต่ผมกะจังหวะถูก เกือบไปละ เกือบโดนตัวเอง โอ้ แล้วดูเซ็ต อืม ตายหนึ่ง ตายสอง ดีนะหมวกกูหนา เฮ้ยมันเป็นเหมือนมันเหมือนเป็นโชคของเราอ่ะคนดู ที่แบบผมไปได้หมวกห้าที่แบบไอ้คนนั้นเปิดได้อ่ะแล้วก็มาแบบเออได้ใช้เลยอ่ะได้ใช้เลยอ่ะเปิดไปได้ในศพแล้วก็ได้ใช้ต่อเลยอ่ะ เชี่ย อุ้ยโอ้ยปืนพับ ปืนพับ ยาวนะเอเจอ่ะปล่อยไปนะ แล้วก็นะ ทำอะไรไม่ได้หรอก อ้าว โอ้ เอ้ย ก็ผมก็อยากรู้นะครับทุกคนผมมีสองคำถามนะครับที่อยากให้ทุกคนตอบผมหน่อยนะครับหนึ่งเลยนะครับคืออยากให้ผมเปิดกล้องไปด้วยเล่นไปด้วยไหมครับผมนะอีกคำถามหนึ่งก็คือ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับกับการที่ คลิปเราเนี่ยยี่สิบนาทีนะครับหรือว่าอะถ้าเกิดว่าคนดูอยากให้ผมอ่าทำกี่นาทีเนี่ยก็แนะนำมาได้นะครับแบบว่าอยากให้คลิปยาวแบบขั้นต่ำเลยอะอย่างต่ำๆอยากให้คลิปยาวสักเท่าไหร่ดีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะได้ลองทำดูนะครับถ้าเกิดว่า อ่ามันดีสำหรับผมแล้วก็ดีสำหรับทุกคนด้วยก็คือผมก็จะทำออกมาให้เยอะๆเลยนะครับผมนะก็อยากจะรู้นะครับก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าชอบแบบไหนนะครับผม เอเจมันกลับมาปะวะคนดูว่า ตาย คิดไว้แล้ว กูว่าแล้ว แม่งมีจริงแต่ไม่รู้ เอส เจ ไหมนะอ๋อนี่ไง เอส เจ ตายไปแล้ว อุ้ย แปดแสนนับได้อยู่คนดูตาแรกโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนตี้นะตี้นี้ไม่ไหววะผมว่าไม่ work ตี้นี้
เอเก้าสิบ
อ๋อไม่เคยใส่คนดู ไม่เคยใส่แบบนี้ครับปกตินี่จะอยู่ใน safe ตลอดครับแต่ตั้งแต่ไปเล่นเซิร์ฟจีนมาผมเล่นติดยุบจังได้เลยเซิร์ฟไทยตอนนี้ <laughs> เอาลืมแก้ปวดไอ้เหี้ย ผมว่าชุดใหม่อ่ะเท่นะเว้ยคนดู ถ้าแบบเป็นสายแบบสายซุ่มอ่ะโอ้ปืนรูดเนื้อ ตาย
มันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้แหลกแหลกคนดูแหลกมาก
อ่า
รีบไปไหนเนี่ยกูรีบไปไหนเนี่ยเหมือนโดนใช้ล้างจานเลยต้องรีบไปล้างจานละคนดูไม่ได้ละ <laughs> ผมต้องรีบไปล้างจานละ ปืนอะไร ตกไหมตก โอ้เพื่อนตาย ว้าย เข้าใจได้ครับเพื่อนมองไม่เห็น ไปเราเก็บไนท์เถอะ เราต้องไป save ไนท์เพื่อน
มันมันตายยังอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วเพื่อนเพื่อนยิงแล้วมันก็โดนกำจัดแล้ว
โอเค
โอเคดึงของเพื่อนแล้วเนาะ โอ้ผมแหลกว่ะ น่าคนว่ะเนี่ย คนนี้ก็ไม่ได้ลั่นเลยโอ้
ตัดนี่แป๊บนึงนะเพื่อน ลองกูค้างใจเย็นๆเดี๋ยวเซตมึงไม่ได้กลับอีกทีอ่ะ
โอ้ยเดินไม่ได้ เดินไม่ได้เดินไม่ได้ อีเดียวอีเดียวเดินไม่ได้
เพราะเพื่อนหายเออเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันจะไปก่อน
ตาย เฮ้ยไม่ตายเหรอ วายโดนหลอก นี่ โอ้ยจะฟันซะหน่อยผิวจริงๆเลยว่ะตัวนี้ ไอ้ยา
โอ้โหอันเก็บก็บอกเลย แล้วของเพื่อนมีคนเขาเก็บยัง ยังครับ อืม อ๋อ อาร์ พี ไงคนดูที่อยู่บ้านพัก เก็บของกลับให้หมดดูของที่ เราก่อนไงวะเอียฮะ เก่งมากเลย ใช่ใช่ หรือว่าเป็นที่ผมเองนะผมไปเจอแต่อะไรอย่างนั้นเหรอวะโอ้ยก็ค่ะ คือปกติไม่เจอนะครับแต่ว่าผมซวยไปนะ มาไปเจอนั้นเอง ข้าวที่ผมปัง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 ก็คือแบบเขาโอเคทุกคน โอ้ย
โอ้ยสองแสนหกเองแต่เป็นไนท์ยุดเลยเงี้ย ไม่ใช่หรอกอีกคนหนึ่งไม่มีเซฟ <laughs> ที่นายยุดอะ ไม่เจอคนเลยครับ ไม่โดน ซีซั่นแบบเมื่อไหร่ไม่รู้ครับอยากให้เปิดเร็วๆเหมือนกันผมบอม เอ็ม เค รอแล้วนะครับทุกคน เป็นไงผมบอม เอ็ม เค รอแล้ว นะครับถามว่ายิงโดนไหมไม่ก็ฝึกไงเขาเรียกว่าฝึกไงฝึกฝีมือฝึกปรือ ฝึกไว้ก่อน เดี๋ยวก็มาเองนะครับความเก่ง เฮ้ยผมเห็นจริงด้วย เฮ้ย แตะ พี่ให้คมๆเหมือนน้ำนมกาวเป็นไงล่ะ แตกอีกหนึ่ง นี่ไงเจอพี่ให้คมๆเหมือนนอนนมกาวไงไอ้น้อง มีทรงมีเสียง มีทรงมีเสียงนะอันนี้ อ้าวบั๊กเหรอ บั๊กหรืออะไรครับ โอเคเพื่อนซัดรวบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวตัวหนึ่งปะตีนี้ ใช่ครับเดี๋ยวตัวหนึ่งครับ แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ เพื่อนเนี่ยเอาดิเนี่ย อุ้ย นี่ไงแล้วพี่ส่วนคมๆเหมือนนอนดมกาวไอ้เหี้ย พี่แกเล่นเติมทุกทุก skin เลยนะคนเนี้ยมองอะไรไม่เห็น
อ๋อยิงฟรีตัวหนึ่ง
เพราะฉันเห็นแต่เพียงหน้าเธอ เกี่ยวอะไรวะ ฝึกไว้ฝึกไว้ ฝึก snap ฝึก snap ดึงนะให้
Five minutes later.
มันยิงเสร็จปุ๊บแล้วมันหายเลยวะ
ไอ้แล้วบ้านเกาะกลาง
ไหนปะ
ไปเปล่าวะ ก็ยิงตายเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายโอ้แหลกอ่ะ
ที่ตามไปก่อน
ไม่ครับเพื่อน
หรือว่า
ไม่ตาย
จังวะ
อ๋อบอทเฮียเอ้ยว่าคน
ตัว
อุ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ชุดอะไรนะ
โอ้ยเพื่อนกูเล่นไหน ไหนจริงปะเนี่ยเฮีย
นี่ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวรอเพื่อนผมมุดแกเล่นเซิร์ฟนอกปะปีศาจ
อ่ะ อ่ะจัดไป
เฮ้ stream ปะเนี่ย
โอ้รู้จักกูด้วยโอ้ หาที่ไหนไล่หาที่ไหนไล่
จานกัดไปสองคนมาล่ะ
เฮ้ย
ไหวไหมสองคน
ไหวหรือเปล่าล่ะก็ไปเลยดิ รออะไรอ่ะ อือหือ เกิดโคตรดีครับท่านผู้ชมครับ มันจะเจอเหรอวะผมอยากรู้อ่ะ
โอเคโอเคโอเค ผมใส่นายแบบ
อืม
เอาไงอ่ะผมผมเล่นได้นะผมแบบประคองได้ ผมประคองได้
ประคองได้คือ คือยังไงวะคนดู ซ้อนเหรอ
แกจะเล่นแบบช้าๆหรือแบบ
ไม่ครับ
ปืดปาด
ปาดปืดปืดปาดไปเลย พูดกระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ย คนปะอันนี้
มาละมาละหลุดตัวหนึ่ง ในทุ่งในทุ่งเลยนะ
มันเห็นเราด้วยคนดู
เดี๋ยว
ตั้งแต่หูฟังเล่นนี่ว่า
มีอีกเพื่อนสามชั้นสามชั้น
เป็นตี้เลยเนี่ยอันนี้ โอ้โหเป็นตี้เลยครับวันเนี้ย
โอ้ยหลายตัว ตันผม
มีตัวไกลด้วย
มีอีกตัวหนึ่ง ว้าย
หมดตี้
โอ้ย <laughs> เอาดี ของแท้ของแท้ของแท้ยอมยอมยอม
ไหนไปไหนหมด อุ้ยอันนี้ก่อหกเลย อุ้ย
เซตดีป่ะการกัด
ก่อหกแตกเลยครับ
สี่ตัวครบแล้ว แกกระเป๋าใหญ่ป่ะเป็นกระเป๋าใหญ่ผมเนี่ย
เต็มที่ก็ได้แค่ดัก
มันมีตี้อยู่ ตรงนี้นะ มันฟาร์มไปหมดแล้ว โอ้ สไนป์ <laughs> อะไรวะสไนป์นะเดี๋ยวอยู่ตรงไอ้ป้อมยามป้อมยาม โทษทีเลยโอ้ผมไม่เห็นมัน
เฮ้ย เสียงเหมือนเป็นไนท์ปะเนี่ยตีเนี้ย
ก็ได้นะตะกัด
กระตุกว่ะ
ผมไม่รีบผมไม่รีบ
โอ้กระตุกว่ะ
ไหนวะ
กระตุกอ่ะคนดู
มาละ ไหนคาหัว
เอ้า
ไม่ตาย
โอ้ไม่น่าปล่อยมือเลย
มันถอดอยู่มันถอดอยู่เมื่อกี้ ถอดถอดถอด อุ้ย เดี๋ยวของจริง ไอ้ยา ไหวไหวไหว โอเค เบิดสูตรไป อุ้ย ไอ้ยาของจริงว่ะ ตอนไหนสวยสวยสวย
โอ้ผมไม่น่าปล่อยมือเลย
รอเลยคลิปนี้รอเลย
ถ้าผมไม่ปล่อยมือผมได้ไนท์คาหัวไปแล้วเว้ยคนดู แต่ว่าตีนี้คือดีมากนะดูดิคือไนท์จะตายปุ๊บคือวิ่งมา save save แบบดันมาหาผมให้ผมเล่นลำบากเลยอะ เราปา smoke เพื่อบังคับให้เขาใส่ไนท์นะทุกคน ไปไหนแล้ววะ ตายเหรอ ตายแน่เลยผมว่า คนดู ผมว่าตายแน่เลย แต่ว่าไม่รู้ถอดทันไหม แต่ผมว่าตายแน่เลย ไม่ตาย
นอนเอ๋อ เนี่ยไอตัวไหนน่าจะยิงผมมั้ง
โอ้
เจ้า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 
ตัวนี้เนี่ยทุกคน ที่เราปล่อยมืออะ แหลกมากอะทุกคน ผมว่าไนท์นี่แหละยิงเพื่อนเราตายอ่ะคนดู โอ้ผมไม่น่าปล่อยมือเลยถ้าผมไม่ปล่อยมืออ่ะ อิ่มเลยผมบอกเลยอิ่มเลย เน้นๆอ่ะเต็มคำอ่ะบอกเลย ช็อตเราปาดคมๆก็มีเยอะนะแต่ทำไมมันช็อตนี้มัน มันบูดอ่ะ มันไม่น่าเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยเรายิงเข้าหน้าเลยเหรอกระจกแตกเลย อุ้ย เป็นการเก็บของที่ไม่ต้องเร่งเวลาครับผม ไหน ว่าพี่เก็บไว้จ้าพี่น้องโอ้ เอ เอ็กซ์ แต่โดนไนท์ชัวร์เนี่ยจริงด้วยตัวไหน หูฟังนอกเกมที่แกใช้อยู่นี่ดีไหมดีสุดแล้วครับ in-ear ที่ดีที่สุดครับผม Logitech จี สามสามสาม ครับ อันนี้คือดีสุดแล้วนะ ถ้าดีกว่านี้ก็ไม่รู้แล้วเพราะว่านักแข่งหลายๆเกมก็ใช้ตัวนี้ครับที่เป็น in-ear นะ
โอ้จบจัดเลย
Logitech จี สามสามสาม ครับ อันนี้อันนี้
YouTube อ่ะบินปะ YouTube
ไม่ครับ สตรีมได้ปกติ โอ้โหยิงตั้งเยอะออกไปแสนโอ้ มารอบนี้ผมเล่นไนท์ยุทธเลยนะครับทุกคน ก่อนหน้านี้ผมเดินไนท์ไปแล้วผมตาย ไนท์ข้างหน้าเราแน่เลยเนี่ย มันเคลียร์บอทแบบไม่มีเสียงปืนด้วย อุ้ย โอ้โหกูโดนโอ้ อันนี้ศพคนชัวร์มันดักศพคนนะครับ โดนโอ้ยเอ้ยผมก็ว่าทำไมมันโหลดเซ็ต ไอ้ยาใส่ไหนแล้วพอเจอศพแล้วกูไม่ได้มองขวาเลยโอ้กูนั่งกินนะมันเกินกิน
ตายตาย ตัวเดียวปะ
โอ้
<laughs> นั่งผ่ายาว
เนี่ยมันมีศพเนี่ย อ้าวศพบอท
ๆแกผ่าก่อนแกผ่าก่อน
ศพบอทแล้วรูด โอ้แล้วศพโอ้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วมันดัก แล้วทำไมมัน
มันจะปืนใหญ่นะ
แล้วทำไมมันอยู่ๆมันดักวะ สโมเซ่ง
อุ้ย เอช โฟร์ เอช โฟร์ ไหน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 ตะกัดไหนไหนไหน ไหนบวกกัน
แล้วเสียงมันไม่ได้อยู่
เห็นละ
เสียงไม่ได้อยู่นี่นะ
ไอ้เกาะกลางเกาะกลางเกาะกลาง
เออเสียงมันอยู่เกาะกลางไม่ใช่เหรอ
เกาะกลางนะผมเห็นละ
ถูกละ
เราอ้อมไปไอ้ริมน้ำปะ
โอเคได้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 
แล้วก็ ตัดเข้ากลางอ่ะ ได้ทุกตัวเลย
เฮ้ยคนคน
เฮ้ยคนคนคนไอ้ไอ้กล่องระเบิด กล่องระเบิดนะโทษทีโทษที
สวยเรื่อง
ตาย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 ตะกัด M M K M K M หนึ่งหนึ่งศูนย์ตรงไอ้ตรงข้ามมานู่นน่ะเกาะกลางอุ้ยมันบวกกันไว้นี่หว่าตะกัด
ไหนนี่
อุ้ย ที่ไหนปะเนี่ย
ไหนนะนี่
อุ้ยไหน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 
โอ้ไหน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 
ตะกัดไม่ใช่ไหนข้ามหัวเหรอ เออ โอ้ตัวนี้ถอด มีอีกนะมีอีกนะไอ้หน้าเราเลยเนี่ยบ้านบ้านบ้านข้างหน้าเราเลยหน้าคอกเนี่ย ไหนคาหัวสักตัวปะเนี่ย โอ้ยโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยตะกัดระวัง ตรงเนี้ยตรงหน้าแกเลยเนี่ย
โอ้เพื่อนตาย
หลังหลัง ไม่ตกไม่ไหนไม่ตกไหนไม่ตกไหนไม่ตก ไอ้ตรงกระท่อมเนี่ยกระท่อมข้างหน้าเลยบ้านข้างหน้าเนี่ย อ๋อโอเค
ตายประเด็นคือมันลำบากตรงไหนรู้ไหมคนดูไหนผมมันเป็นนายยุทธ มันเสียตรงนี้แหละ โอ้ ฮะ ไอ้เหี้ยไหนปี <laughs> ไหนปี ค้างหัว
เกาะกลางอ่ะมันบอกกันล่าสุดเกาะกลาง
ยากว่ะคนดู
โอ้อิ่มเลยอ่ะ
มันมันแบบมันสามตุ้ยไอ้สามสามตี้อ่ะ
โอ้โหเสียดายมัน เสียอิ่ม
โหแล้วเพื่อนไม่ตายนี่คือสวยจัดเลยเพื่อนโดนยิงหัวมั้งน่ะ เอออยากได้ตี้เพิ่มอ่ะคนดูอีกสองคนน่ะเนี่ยตอนนี้คือกดเจอทุกตาเลยเจอแล้วเจอเป็นตี้ด้วยผมได้ไนท์ฟรีเฉยเลยโอ้ ไนท์มันโดนหนูกินด้วย จี้ไนท์อ่ะเสียเหลี่ยมให้หนู
ทำอะไรตะกัด
ถ่ายรูปดีกว่าไหม ถ่ายปกครับถ่ายปก
เอ๊ะถ่ายรูปโอเคโอเค
ถ่ายปกคลิปก่อนถ่ายปกคลิปก่อน ปึ๊บ เออ เออได้โอเคได้เลยอันนี้ โอเคเลยอันนี้อันนี้โอเคละ อุ้ย โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม See you again next time นะครับผม บ๊ายบายครับ